ไม่บอล ยังครบที่เลย มากับแม่
โอ้โห
ทำไมแม่ไม่กลับไปเล่นตรงเดิมอ่ะ ไม่ลึก
ไม่ลึกนี่
เรียนมาเร็ว
ลอยเลยลอยลอย
น่าจะเริ่มจากตรงนี้แน่เลยนะใช่ไหม ล่องแพไม้ไผ่มันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โหลอยไป
เลิกบ่อยู่หัน
บ้า มาเร็วเร็วไม่ตอบ แรงเกินไป
เหมือนนี่ดิดำเหมือนที่น้องน้องดังนั้นเมื่อกี้เอาสีเท้าสีเท้าดิ
ทีไรก็เกาอีกแล้วประเดี๋ยว
สีเท้าดิ สีเท้าเออนั่นน่ะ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  น่ะเออนั่นน่ะ น่ะ ไปดิ
มึงก็จับมือแล้วก็ดีดนะ
นี่ไง
จับมือไว้แล้วก็ดีด
นี่ตรงนี้จุ่ม
ทำไมเวลาเราอยู่ในน้ำเราดูดีขาวเยอะเลย
ขาวนะ เนาะแต่ถ้าเราขึ้นจากน้ำมัน
แต่เรา
เออดำกว่าเดิมอีกนะ
ขาวไหมเออเห็นไหม
ขาวมาก
ขาว อยากว่าจะขาวเนี่ยเธอไม่ได้เป็นคนดำนะไม่ได้
เออใช่
ไม่ได้เป็นคนแบบแต่พอนะขาวตัว เห็นปะเอาธรรมชาติเอาไปเธออยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยมันมันเบามันลอยไปตั้งนานแล้ว
เขาจะไปใส่
ให้ดูที่สอง
เห็นไหมบอมบอกว่าแต่งแต่งแต่งรถอย่างโหดแต่ว่า
ป้าอยู่ในหมดที่
ใช่ไหมอะไรนะหมาอะไรนะหมาที่ว่าเขาเรียกหมาเป็นยาแบบโหดเลยนะโหดเมื่อโหดหมดจริงๆหมาเขาเลยแหละ เขาอยู่ไม่เอากับใครว่าลอยน้ำรถคุณวันเขาจะ เออความรถคุณรถคุณไปน้ำรถคุณแค่แค่แค่
อุ้ยอ่ะ เดี๋ยวเราไม่มีห่วงยางนะพี่
เนาะไม่งั้นเราลอย
ไปได้ถีบไปนะ
เรายังลอยมาไม่ได้เลย
ใช่เรา
ถ้าถ้ามีห่วงยางจริงๆลอยมากับน้ำสนุก
สนุกไปเนาะ
ยางมันจะไปอ่ะ
มันมีแต่มันติด
เดินถ้าเรา
เออเจ้าแล้วบอกว่าอยู่เนี่ยก็มาเอา เออ
มันไม่อยากให้ฟังเลย
เจ็บ
เจ็บดีว่ะ เออเจ็บอ่ะแป้งอีกเรื่องเหรอ ไปลองยังไงพี่นวดกินที่พ่อแล้วก็ให้พ่อมุดลงไปอ่ะ
กุ้ง ตีกุ้ง
เออไปเร็ว บ่ได้บ่ได้ต้องน้ำลึก ฮะเนี่ยเนี่ย ลึกๆภาวนาคือบ่ได้เนี่ยเหยียบพ่อพี่เหยียบพ่อพ่อพ่อ
อย่าปลา
อ๋อ
ยายพ่อแล้วขึ้นไปปุ๊บเลย
แล้วพอพ่อขึ้นมาน้องก็กระโดดเลย
หันหันไปมองลึกๆ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อดำลงไปก่อนแล้วพอพ่อขึ้นมาน่ะเออนั่นน่ะตรงนั้นแหละเอออย่าตรงนั้นแหละ
หันไปทางลึกเลยอย่ามาทาง
เอาจับไว้เดี๋ยวดิเดี๋ยวมุดลงไปดิ
ลงไปลงไป ลงไปเข้ามา
เดี๋ยว
มาใจ
โดดเร็วไปโดด
ติดขึ้นอย่างนี้
เอาไหม
ต้องให้ดี
ติดติดกับหลังไม่บอกว่าไปตีตะกิดตี
เอาไหมกล้องเห็น
หันไปทางหันกล้องทาง
ตะกิดตี
เอาไหมเอาไหมกล้องเห็น
เอาไม้กล้องไปเห็นเอาไม้ แล้ววะ
ตีลังกาหัวทิ่มเลย
แม่เมื่อกี้หนูว่าเห็นหนูดำน้ำ
เดี๋ยวน้องดูน้องดูน้องดูโอ๊ยแม่
มาเอาแล้วมันตายจีบป้าแล้ว
ไม่สบายแน่คืนนี้คอยดูดิ
ไม่เธอเอาเรา
เออ ฮะ
เราไม่เอาแล้ว
มา
มันมาหลุมันหวนไปทางไหนหรอ
มา
เออว่าตอนนั้นแหละถูกแล้ว
ว่าไปทางเก่าเมื่อกี้นี่แหละ
กระโดด
มันก็จะคิดนะแม่เอาเนี่ย
ได้แรงกระโดดนิดนึงได้แรงกระโดดอีกนิดนึงอ่ะจะสวยเลย
เธอละคนเราจะไปทาง
ไม่แต่ระวังหัวนะ
มันจะไป
ระวังหัวตำนะ
ไม่เราไม่เอาเธอ
อะไรไม่เป็นจมูก
เธอไหลไปทางนั้น
ดูดู
เออถูกต้อง
สาม
ได้ไหมได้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 เหรอฉันไปแบบไหน
ได้ได้ได้
แล้วรอดูฉันไปแบบไหนฉันอยากดูอ่ะแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไปแบบนี้ตูมลง
ใช่แต่นั่นน่ะถ้ามาได้ก็คือเป็นอยู่
ไอ้มัน ไม่มาถึง
จริง
น้ำจะสาดไปใส่กับพ่อ
ว่าน้ำภาษาได้ตีลังกาตกน้ำหน่อย
แล้วขาตั้ง
น้ำว่าดึงดอกตี
ยกล้อมา
ขาตั้ง
ลังกาตกเอง
ฝั่งนี้นะ ลมพัดทีเดียวยกล้อมาฝั่งนี้เรียบร้อย
ไม่ใช่ระบบกันน้ำนั่นน่ะโทรศัพท์
กันกันน้ำออก
เรียบร้อยเลยนะ
เดี๋ยวอูกันมาสั่น อูอะไร
หูอยู่ในกระเป๋า
อูอันนั้นอ๋อ
ปั๊บ ย่างใส่ แซ่บๆอ้า <laughs>
แม่นี่แม่นี่แม่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
เอาพี่เอาพี่อันใหม่พี่อันใหม่
เออเอา
ต้องเอาตั้งตั้ง
นี่ต้องเอานี่ช่วยยัง
มือ
นั่นไป อุ้ย อันนี้มันจะไม่ลึกกว่าเดิมสิบ่ะ
อันเดียวพอ มันหนาพี่ดูดิว่ามันไม่เข้าเนื้อ
ใช่
หนาจัด
แล้ว แก้ว
มันหนาจริงว่ะอ้วนอันนี้นะคือปกติมันจะบางกว่านี้
แก้ว <laughs> เห็นเห็นหมดแล้ว
เตาดวนเล็กไปเลยนะ
บ่ปานใดบ่ค่อยเด้ง
นี่ไง
มา
นี่
พอขึ้นไม้กันมา
นี่ไม่เด้งเหรอ
บ่ค่อยเด้งปานใด
เด้งเองเลย ถ้าอยากได้เด้งเด้ง
ไปไหม มา
เปลี่ยนแล้วก็คือ
เร็ว กินอีกไหม